นวัตกรรมของพวกเรานะคะ ก็จะเป็นฟิลเตอร์ทางด้านนี้เลยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ฟิลเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นเกมที่หลากหลายกันค่ะ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากหลาย ๆ ที่นะคะ ก็จะมีเกมอาจจะเป็นเกมกระโดดนะคะ ซึ่งมีคะแนนนับหรือว่าเป็นเกมยืดเหยียดกล้ามเนื้อ หรือว่าจะเป็นเกมเก็บทำอาหาร แล้วก็เป็นเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ค่ะ
เป็นการทำนวัตกรรมครั้งแรกของเรานะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่เป็นอาจจะเป็นส่วนเล็กๆในตอนนี้นะคะ ที่นำพาคนในห้องเราหรือคนในชุมชนในตอนนี้นะคะ มารู้จักพฤติกรรมเนยนิ่งมาลดพฤติกรรมเนยนิ่งได้ แล้วก็แต่หวังว่าในอนาคตนะคะ จะเป็นคนกลุ่มมากที่หันมาสนใจพฤติกรรมเนยนิ่ง แล้วก็ทำให้หันมาดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ดีใจที่มันออกมาสำเร็จค่ะ
โครงการเนี่ยเป็น นวัตกรรมที่ใช้เซ็นเซอร์นำมาแก้ปัญหาการจราจรในซอยแคบครับที่รถยนต์ไม่สามารถสวนกันได้ที่วิ่งได้คันเดียวครับ แล้วก็ที่มาของโครงการนี้เริ่มมาจากตัวอาจารย์ครับ อาจารย์ไปเจอประสบการณ์มา ไปขี่รถในซอยแคบ แล้วก็ปรากฏว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีรถมาเหมือนกัน แล้วทำให้ต้องถอยแล้วก็เสียเวลาครับ
อีฟค่ะ ลำดับที่ 4 ค่ะ ทีมนนทบุรี
ก็น่าทึ่งนะครับ อย่างที่ได้คุยกับเด็กๆอยู่ว่า ปัญหาทุกวันนี้ มันเคลื่อนเร็วนะครับ สถานการณ์ก็ซับซ้อนขึ้นทุกที แนวคิดเก่าๆอาจจะแก้ปัญหาไม่ได้ เราต้องการนวัตกรรุ่นใหม่ๆมาช่วยกัน สิ่งที่เราแสวงหามาตลอด คือวิธีใหม่ๆ ที่จะเป็นแก้ปัญหาเก่าๆของสุขภาพของคนไทยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เปลี่ยนไปมาก แต่ว่า ต้นตอของปัญหาเนี่ยมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในช่วง 20 ปีนี้สสก็เปิดตัวสุข Enterprise นะครับ เป็นวิสาหกิจในองค์กรที่จะมาเสริมการต่อยอดนวัตกรรมต่างๆ เหล่านี้นะครับ ที่จะช่วยให้เกิดประโยชน์ในวงกว้างต่อไป